ก็สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง A to Z เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำระบบเทรด forex ซึ่งเป็นระบบเทรดที่ง่ายๆ เหมาะสำหรับมือใหม่แล้วก็มือเก่านะครับ เพียงแค่เราดูสัญญาณตามแดชบอร์ดมันนะครับ เราก็สามารถเทรดได้ง่ายๆนะครับ ตามสัญญาณที่เรามีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเป็นระบบเทรดอะไรนะครับ ระบบเทรดที่ผมว่าก็คือระบบเทรด X-Brain Method นะครับ เป็น Forex System ซึ่งเป็นระบบเทรดที่ซื้อมาครับ แล้วก็เป็นระบบเทรดที่เทรดง่ายมาก แล้วก็ให้สัญญาณที่ค่อนข้างชัวร์มากครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ การซื้อการขายก็เพียงแค่เราเราดูสัญญาณ Maintain ตรงนี้จะเป็น up Channel Direction เป็น up X-Brain เป็น buy เราก็ทำการซื้อ ส่วนขายก็เช่นกันครับ เราดูที่ Maintain Down Channel Direction Down X-Brain เป็น Sell เราก็ทำการขายครับ ระบบเทรดนี้สามารถเทรดได้ทุกคู่เงินแล้วก็ทั้ง cryptocurrency ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตากำไรของเขาครับ ที่เขาทำการเทรดอยู่นะครับ เราดูหน้าตาในเว็บก็ดีเลยนะครับ ก็สำหรับผมถือว่าดีเลยนะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่ต้องการดูแท่งเทียนหรือว่าเทรดแบบเครียดๆ อันนี้เขาก็สามารถทำกำไรกับพวก cryptocurrency ได้ด้วยนะครับ เช่น bitcoin เขาก็ทำการ buy ครับ ส่วนการเข้าเทรดแล้วก็สัญญาณเทรดเขาก็จะมีสัญญาณเด้ง alert ขึ้นมาประมาณนี้ครับ เมื่อตรงนี้ maintain เป็น up channel direction เป็น up แล้วก็ X-Brain signal เป็น buy ก็จะมีสัญญาณเด้งขึ้นมาให้เราทำการซื้อ ซึ่งตัวนี้ก็จะแจ้งเตือนในกรณีที่เราไม่ได้นั่งอยู่หน้าจอคอมด้วยนะครับ สามารถเตือนไปทางโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ก็จะมี Desktop Alert ส่วนรูปแบบการเทรดเขาก็จะมีทั้งหมด สาม รูปแบบนะครับ เป็น Scalping Standard แล้วก็ Long Term ครับ ก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับ Scalping เขาก็จะใช้ช่วงเวลาอยู่ประมาณช่วง หนึ่ง นาทีถึง ห้า นาที ส่วนสัญญาณก็ Very High ก็หมายถึงโอกาสคลาดเคลื่อนนะครับ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่ามันดีครับ ส่วน Standard Time Frame ก็เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงครับ อันนี้ก็เขาแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ ส่วนถ้าใครชอบยาวๆ แล้วก็ถือนานๆ ค่อนข้างปลอดภัยก็ใช้ Long Term ครับ อันนี้ใช้ช่วงเวลาประมาณ เอช สี่ ช่วง สี่ ชั่วโมงจนถึง หนึ่ง เดือนนะครับ อันนี้ก็จะเทรดง่ายหน่อย สบายๆ เขาบอกว่าโอกาสที่เทรดก็จะประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่คุณสามารถที่สัญญาณมันให้คุณได้นะครับ ก็ราคาที่เข้าขายอยู่ตอนนี้ก็ประมาณ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บนี้นะครับ แต่สำหรับผมก็ถ้าใครสนใจก็ทักมาที่แฟนเพจของผมนะครับ ผมมีเงื่อนไขนิดหน่อยให้ทุกท่านก่อนที่ทุกท่านจะนำไปใช้นะครับ ก็หน้าเว็บขายเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูคู่มือการเข้าเทรดคร่าวๆของเขานะครับ อันนี้ทุกท่านสามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ที่คู่มือของเขาครับ ก็กำไรค่อนข้างดีนะครับสำหรับที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็ส่วนการเข้าออเดอร์นี่ก็ง่ายมากนะครับ เขาบอกว่ามัน this one is easy ง่ายมากเพียงแค่เราดูที่ buy แล้วก็ sell ครับ มันจะมี alert เด้งขึ้นมาละฮะ เราก็นั่งรอดู การจะเข้า buy หรือว่า sell ก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือบอกว่า maintain นี่ก็ต้องเป็น up ก่อนนะครับ channel direction เป็น up แล้วก็สัญญาณ buy ขึ้นมาเราถึง buy นะครับ ส่วน sell ก็เหมือนกันครับ maintain เป็น down channel direction เป็น down X-Brain signal เป็น sell แล้วก็ทำการ sell นะครับ ถ้าจะให้ดีตรงนี้ก็ให้เราดูดีๆนะครับ ว่าให้มันขึ้นคำว่า good to trade ซึ่งมันจะโอกาสแม่นมากนะครับ แล้วก็สามารถทำกำไรได้เยอะนะครับ นี่คือจุดเข้านะครับ ส่วนจุดออก วิธีที่หนึ่งก็คือออกตามเส้นประนี่นะครับเอ่อวาง stop ไม่ใช่ออกนะเอ่อวาง stop loss ที่เส้นประนี่นะครับ เวลาเราเข้า buy สมมติว่าเราเข้า buy ตรงนี้นะครับ เราก็วาง stop loss ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ stop loss นะครับ ส่วน Take Profit ก็ตามตารางนี้เลยครับ เราใช้ช่วงเวลาเท่าไหร่ก็ Take Profit ตามนี้ หรือว่าเราจะวาง Stop Loss ตามนี้ก็ได้ครับ ตามวิธีที่สองเขาบอกนะครับ ก็ไปสามารถศึกษาที่คู่มือได้นะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่จะทำการใช้ระบบนี้ก็แนะนำให้ที่ demo ก่อน หรือว่าใช้ที่บัญชีเซนก็ได้นะครับ แล้วคุณค่อยขยับไปบัญชีที่สูงขึ้น ใช้บัญชีเซนก็ได้ครับ สัก หนึ่ง ดอลลาร์ก็จะได้ประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ซี ก็สามารถทำการเทรดได้แล้วครับ ก็ฝึกฝีมือมือไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นคู่มือนะครับ อันนี้ก็เว็บไซต์ของเขา ก็เป็นระบบเทรดที่ผมค่อนข้างที่จะแนะนำเลยนะครับ ว่าดีมากนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าจอจริงๆกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มันบอกว่าโอเค to trade ก็เทรดได้ครับ ส่วนการเข้าเทรดก็คือ maintain down channel direction down แล้วก็ X-Brain signal เป็น sell นะครับ ที่ time frame เอช หนึ่ง แล้วก็ใช้ template standard ส่วน ที พี เอช หนึ่ง เราก็จะตั้งตามนี้นะครับ เอช หนึ่ง ก็ ยี่สิบแปด pip ก็ทศนิยมของ เอฟ บี เอส มันเป็น ห้า ก็ต้องเป็น สองร้อยแปดสิบ นะครับ Take Profit เราก็จะลากไป สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็ได้ครับ เผื่อๆนะครับ ส่วน เอส แอล Stop Loss วิธีที่หนึ่งก็เขาบอกว่าให้เราวางที่เส้นนี้นะครับ ก็คือเส้นนี้ แต่แล้วก็เออวิธีที่สองก็วางที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ pip หรือ สิบเก้า pip สำหรับทศนิยมสี่ตำแหน่งนะครับ อันนี้ของเราเป็นทศนิยมห้าตำแหน่งก็เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ เราจะวางตามนี้ก็ได้นะครับ ผมจะวางตามนี้นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็ไม่ให้ถึงเส้นปะนะครับ เพราะดูราคาน่าจะสูงเกินไป โอเคครับ ก็รอดูนะครับว่าราคาจะวิ่งไปถึงหรือเปล่านะครับ ลากยาก โอเค สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็ได้ครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่าราคาจะวิ่งมาถึงหรือเปล่า ตามระบบเทรดของเขานะครับ แล้วก็ดูว่าจะแม่นจริงไหมนะครับ เมื่อราคาถึงใกล้ๆถึง ที พี ผมจะมาเปิดอีกรอบนึงนะครับ